I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วกับ พี วัน สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราก็มีจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ในรุ่นของ TOYOTA COMMUTER นะครับ หรือรถตู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ พร้อมชุดหน้ากากเข้ารูปนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้สเปคจอก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ สี่ คอนะครับ เป็น แรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ที่มีมาให้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กเปรียวนะครับ ก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ Video in แล้วก็เป็นปลั๊กชุดสายนะครับ ที่แถมให้นะครับ แล้วก็ที่มีไหมก็คือตัวนี้ครับเสา ยู เอส บี นะครับ ก็มีมาให้สองอันนะครับสำหรับชาร์จแบตหนึ่งอัน แล้วก็สำหรับเล่นไฟล์จาก ยู เอส บี นะครับหนึ่งอันครับ แล้วก็จะมีเสานะครับ จี พี เอส นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ในแบบออฟไลน์นะครับ ก็สามารถใช้เสาตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่มาอีกอย่างก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นสายปลั๊กต่อกล้องนะครับสำหรับเสียบต่อกล้องมองหลัง ตัวนี้ก็รองรับกล้องมองหลังนะครับ มีปลั๊กสายแถมให้นะครับ แล้วก็ที่มาอีกอย่างก็จะตัวนี้จะเป็นสายไฟนะครับ ปลั๊กสายไฟ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับรถโตโยต้าครับ เดี๋ยวเราจะมาชมลูกเล่นภายในตัวนี้กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับและเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมาเจอกับหน้าแรกก็จะเป็นวิทยุนะครับ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าหลักของมันกันเลยนะครับ ก็นี่ครับ เมื่อเปิดมาหน้าหลักก็จะมีไอคอนมากมายนะครับ ที่โหลดมาให้ภายในเครื่องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับ ที่มีไม่ในเครื่องแล้วก็ที่โหลดไม่ก็จะมีเป็นแผนที่นะครับไอตัวนี้ก็เป็นแผนที่นำทางนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็ที่มากับเครื่องก็คือตัวเลือกโลโก้รถนะครับสำหรับตัวนี้เป็น โตโยต้า เราก็เลือก โตโยต้า ไม่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่ไม้ในเครื่องนะครับ ก็จะมี มีตัวปรับ อี คิว นะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ที่ไม่ก็มีป๊อป แบบเรียบง่ายล็อกคลาสสิกแจ๊สแล้วก็จะมีฟังก์ชัน ผู้ใช้ให้เรานะครับ สามารถเราปรับเองได้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถปรับเสียงเองได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวซับวูเฟอร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับเพิ่มเสียงเบสนะครับ แล้วก็จะมี ดังนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มระดับเสียงไมค์นะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับศูนย์กลางนะครับสำหรับเสียงนะครับ ที่มีมาให้นะครับ แล้วก็ มีสีไฟปุ่มกดนะครับสำหรับ ไฟปุ่มกดตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ หลายเฉดสีนะครับ แล้วแต่เราชอบสีอะไรสำหรับไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี มี YouTube ไม่ด้วยนะครับ YouTube จะโหลดไม่แล้วนะครับและถ้าท่านผู้ชมจะโหลดแอปเพิ่มเติมก็สามารถโหลดได้ที่ตัวนี้เลยนะครับ Play Store นะครับ ตัวนี้ความจำแรมสอง แรมสามสิบสอง ก็สามารถโหลดแอปได้มากมายจุใจเลยทีเดียวนะครับ ที่แนะนำก็จะเป็นตัวทีวีออนไลน์อะไรพวกนี้ก็สามารถโหลดได้นะครับ โหลดมาได้เลยครับตัวนี้ และก็ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่ พี วัน สุราษฎร์ธานีนะครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า สี่ แปด เก้า สาม หรือสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ